สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SOSADbiker นะครับ ผมโอ๊ต SOSAD นะ วันนี้ก็มีเรื่องที่ ไม่ค่อยดีนะ ตั้งแต่เช้า ก็เป็นเรื่องที่โคตรซวยบอกงี้ดีกว่า แต่ปัญหามันก็แก้ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแวะ เซเว่นแป๊บ อ้าว ค้าง ค้าง ไม่ได้กดเงินนะจะตู้ค้างว่ะ วันนี้ซวยแต่เช้า ตอนเช้านะก็ลงมา ที่รถนะโอ้โหรถสุดยอด ลงมาที่รถจะขับไปทำงานแต่ตั้งแต่เช้านั่นแหละ พอมาดูข้างหน้ารถปุ๊บโอ้โห น้ำมันเครื่องแม่งเต็มเลย รั่วเต็มเลยนองพื้นเลยอ่ะ โคตรเยอะ ผมเฮ้ยชิบหายแล้วแม่งงานเข้าแล้ว ก็ คงต้องลางานนะครับ ลางานเพื่อทำรถก่อน ไม่งั้นก็จะไม่มีไปทำงานในวันพรุ่งนี้นะ ก็ทำให้มันวันนี้ให้มันเสร็จให้มันจบ ตกใจตอนแรกเฮ้ยเชี่ย อะไรแตกหรือเปล่าเครื่องแตกแข้งแตกหรือเปล่า ทำไมมันรั่วได้วะ โอ้โหวันนี้มีแต่รถเท่ๆว่ะ รถ นั่นแหละก็ ใส่เกียร์ไม่ค่อยเข้าเลย พูดถึงไหนวะ กลัวแข้งแตกเว้ย โหรถ กลัวแข้งแตกก็เช็ครถ เฮ้ยเชี่ยถ้าเกิดแข้งแตกนี่งานมาเลยนะงานจริงๆเลยอ่ะงานเข้าแบบโคตรเข้าอ่ะ ก็ลองสตาร์ทรถดู สตาร์ทปุ๊บมันรั่วตรงแถวใต้เครื่องนะ พอลองมองไปดูอ๋อมันรั่วตรงกรองน้ำมันเครื่อง ไหลเป็นโจ๊กเลย ก็เลยโอเคน่าจะต้องเรียกช่างมาเพราะว่าไม่กล้าขับไปอ่ะ ขับไปก็ไหลตามทางฮะ ก็เป็นผลเสียต่อผู้ร่วมทางผู้ใช้รถใช้ถนนก็ คนอื่นเดือดร้อนอ่ะพูดง่ายๆ ก็เลยโทรเรียกช่างมาเปลี่ยนดีกว่า ก็ได้พี่ที่ร้าน ราม83นะครับที่มาเปลี่ยนให้ถึงสถานที่ขอบคุณพี่มากนะถ้าเกิด ไม่มีพี่เปลี่ยนให้ผมเนี่ย ก็คงแบบไม่ได้ใช้รถอ่ะจอดอยู่งั้นน่ะน้ำมันเครื่องนองๆอ่ะ ก็สรุปมาดูเป็นที่กรองน้ำมันเครื่องจริงๆนะ เปลี่ยนเสร็จทั้งเสียตังค์เสียเวลาเสียงาน ยังต้องมาเสียแรงทำความสะอาดอีก ก็คือวันที่โคตรซวยเลยฮะวันนี้ แต่ผมจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตั้งนานแล้วแหละ ไม่เปลี่ยนสักทีสงสัยรถมันงอแงก็คง บอกผมว่าสมควรเปลี่ยนได้แล้วนะไม่ต้องรอสิ้นเดือนนะ สาจะรอเงินสิ้นเดือนสักหน่อย ก็ได้เลิกมาทำคลิปพอดี ได้คอนเทนต์พอดีนะ คือก่อนหน้าเนี้ย ผมใช้น้ำมันเครื่องแอมซอยเว้ย แอมซอยเดี๋ยวผมขึ้นรูปแอมซอย น้ำมันเครื่องแอมซอยดีมากเลยนะครับใส่เกียร์แบบโอ้โหง่ายอ่ะ ใส่ปุ๊บเข้าปั๊บอ่ะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ก็เลยมาได้โอกาสได้ทำคลิปเกี่ยวกับ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ การใช้น้ำมันเครื่องอีกยี่ห้อหนึ่งก็เป็นยี่ห้อที่คุ้นเคยกันดีก็ ยี่ห้อนี้ก็โมตุนนะ โมตุนขึ้นชื่อมานานแล้วโมตุน ผมก็รู้จักแต่โมตุนเนี่ยนะ น้ำมันเครื่องโมตุน เอ็มซอยผมเพิ่งจะรู้ว่ามันคือยี่ห้ออะไร ใช้ดีไหม ก็เพิ่งรู้ ในการใช้งานด้วยตัวเองนะมันก็ดีอ่ะ ก็มาเปรียบเทียบกับโมตุนอันนี้นะครับ อันนี้ก็โมตุน 10W40 ก็ หลังจากที่ ถ่ายน้ำมันเครื่องมาใช้โมตุนเนี่ย ก็สตาร์ทจากที่พักนะออกมา รู้สึกว่าเข้าเกียร์มัน ยากนิดนึงอ่ะเข้าเกียร์มันยากนิดนึงคือเข้าเกียร์ไม่เข้าเว้ยมันงัดเกียร์ไม่เข้าอ่ะ หรือว่ามันเป็นเพราะว่ามันเพิ่งเปลี่ยนหรือเปล่าให้น้ำมันเซ็ตตัวให้เครื่องมันร้อน ต้องรอให้เครื่องมันร้อนสักนิดนึงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเอ็มซอยมันอาจจะร้อนไวอะไรอย่างเงี้ยป่ะ ไม่รู้อ่ะ ได้ขี่มา สักกิโล อะไรเงี้ยกิโลนึง ก็รู้สึกว่าโอเคแล้วมันก็เข้าปกตินะ เดี๋ยวจะลองขับไปเรื่อยๆดูว่า มันต่างกันยังไงบ้างนะ รถก็เริ่มติดกันแล้วนะ ช่วงนี้รถติดคืนแล้ว แรกแรกแรกๆนี่เงียบมาก ตอนนี้กลับมาติดคืนแล้ว หรือมันเป็นเวลาใกล้เลิกงานวะ โอ้โหพี่ชิลมาก ดูดบุหรี่ ยื่นบุหรี่ออกข้างนอกด้วยนะ ไม่กลัวจะโดนคนอื่นบ้าง ลองดูว่าเป็นไง โอ้โหรถคันนี้ เชี่ยถ้าเกิดกูมาเร็วเมื่อกี้ กูชนอ่ะ มันก็เข้าช้านิดนึง ปกติมันต้องตืดๆเลยเว้ยหรือเป็นที่ผมใช้รอบต่ำปะ เดี๋ยวไปลองใหม่ ถอนเกียร์ก็ smooth ดีว่ะ มันก็ตื้อๆแล้ว อาจเป็นที่ใส่รอบต่ำมาเมื่อกี้ พอใช้แล้วนะวิ่งไปวิ่งมามันโอเคว่ะ หรือมันต้องรอให้เครื่องมันร้อนสักหน่อย ผมพูดไปอย่างว่าทำไมกรองน้ำมันเครื่องผมถึงแตก น่าจะยังแหละ ที่มันแตกเพราะว่าน้ำมันไอกรองน้ำมันเครื่องอะที่ผมเปลี่ยนมา มันจะมี เป็นติ่งๆยืดออกมาเว้ย เป็นติ่งสำหรับขันอะไรสักอย่างหรือเปล่า หรือว่า มันเป็นแพ็กเกจเป็นงี้รูปร่างเป็นงี้เปล่า เดี๋ยวผม เอารูปให้ดูนะมันเป็นยังไง มันเป็นติ่งๆยื่นออกมาเว้ย แล้วทีนี้เวลาเราขับ <coughs> ถ้าเกิดขับในถนนที่ยังไงอะถนน ที่ มันเป็นลูกระนาดมันเป็นพื้นต่ำๆอะที่เราต้องกระโดดข้ามไปเงี้ย มันจะขูดเว้ย <laughs> แล้วผมรู้สึกว่าไอ้ทางขึ้นที่พักผมเนี่ย ผมขูดแม่งบ่อย อาจจะเป็นเพราะว่าตรงเนี้ยขูดบ่อย ขูดบ่อยเกินไปอ่ะขูดเรื่อยๆเรื่อยๆแม่ง ด้วยความเป็นพลาสติกอะขูดเรื่อยๆเรื่อยๆแม่งแตก ไอ้คันนี้เลนไหนวะเนี่ย ขูดเรื่อยๆแม่งแตก ก็นี่แหละเหตุผลที่ กรองน้ำมันเครื่องมันซึมนะครับ ก็เปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนใช้แบบ ที่มันไม่มีเดือยไม่มีอะไรแล้ว เป็นแบบโล่งๆขึ้นรูปให้ดูว่าเป็นไง <coughs> ก็อย่าไปหาใช้กันนะไอ้ที่มีเดือยๆก็ดูด้วยนะครับว่า ไอ้กรองมันเครื่องที่เขาใส่เรามันเป็นไง อันนี้ผมเปลี่ยนร้านยางนะ แต่ไอ้ที่กรองน้ำมันเครื่องมันมีเดือยๆผมไปเปลี่ยนร้านซ่อมรถนะ ร้านก็ดังอยู่ เปลี่ยนร้านยางดีกว่าซะงั้น เนอะ ไออย่างเงี้ยมันมีสิทธิ์ขูดไง เพราะว่ารถมันยุบเว้ย เสียงมันก็จะก้องๆหน่อยฮะขี่ในอุโมงค์ ก็โอเคก็โมตุนก็มันก็โอเคอยู่แล้วแหละ เพียงแค่ว่าให้เครื่องมันร้อน ให้รถมันร้อนสักนิดหนึ่งอาจจะร้อนช้าเฮ้ยจริงๆมันไม่น่าเหนื่อยนะ 4W40 ติดรถติดรถติดติดติดรถติดรถติด รถติดรถติดรถติด ทำไมเขาต้องสูบบุหรี่แล้วยืดมือออกมาข้างนอกวะไอ้เหี้ย มึงดูดในรถมึงไม่ได้ไงวะไอ้สัตว์เอ้ย ทั้งควันทั้งขี้บุหรี่ไอ้เหี้ย ว่าจะไม่ขึ้นแล้วขอขึ้นสักหน่อย ข้างบนติดไหมว่า อันนี้ก็ขอขึ้นสักหน่อยเหมือนกันขึ้นสะพานนะไม่ใช่ลมขึ้น เล่นมุกอีกกู อย่ามา จะอยู่ซ้ายก็อย่ามาขวา แต่รถที่แบกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราอย่าไปอยู่ตรงๆเลยนะ เราออกซ้ายออกขวาเบี่ยงมันหน่อยนะ ล่วงมาได้ชิบหาย เนี่ย จะรู้ได้ไงว่ามันมัดแน่นอะไรเงี้ย save ตัวเองไว้ก่อนครับ โอ้ย เลี้ยวเลยตรงนี้ แปลงหน้าแปลงหน้า ตอนนี้ feel ผมก็ชอบ AMSOIL มากกว่านะ feel ตอนนี้นะ แต่ก็ต้องใช้ไปเรื่อยๆครับให้มันเซ็ตตัวเข้าที่เข้าทางแล้วมาลองสรุปกันอีกทีว่าไหนมันดีกว่ากัน สำหรับตัวผมนะครับ คนอื่นเป็นไงผมไม่รู้นะแต่ว่าสำหรับตัวผมเดี๋ยวผมต้องมาดูอีกทีว่า เป็นไงเดี๋ยวช่วงเวลาเนี้ยตอนเนี้ย คือผมชอบเว้ย AMSOIL อ่ะชอบมากกว่าตัวนี้ครับ โอ้ยยิงปงปังปงปังเลยว่ะ ใส่ quickshift แม่งตดด้วย feel อย่างได้ ไอ้ตรงนี้มันอะไรกันวะเนี่ย 20 100ครับ เมื่อเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราไม่สามารถพูดอะไรได้ครับผม เดี๋ยวเราจะงานเข้า คลิปนี้ก็แค่นี้ครับผมไม่มีอะไรมากก็ หลังจากที่กรองน้ำมันเครื่องแตก ก็เปลี่ยนทั้งกรองเปลี่ยนทั้งน้ำมันเครื่อง คนละยี่ห้อนะ จากเอ็มซอยมาโมตุน ก็โอเคก็ตอนนี้ก็ เทใจไปทางเอ็มซอย นิดนึง แต่ว่าก็โมตุนไม่ใช่ว่าไม่ดี เอ็มก็ดีอยู่นะ แต่เราลองดูระยะหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงต่อ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม จะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปฟังเสียงไอ้หนวด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย